โครงการซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดให้ดำเนินการด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ โดยทรงปรึกษาผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญและทดลองจนได้ผล แล้วจึงพระราชทานแก่หน่วยงานหรือผู้สนใจไปดำเนินการต่อ มีชื่อเรียกว่า โครงการตามพระราชประสงค์ ประกอบด้วยโครงการทดลองในเขตพระราชฐานและในภูมิภาค เช่น การศึกษาทดลองเรื่องข้าวและวัวนม ในบริเวณพระตำหนักสวนจิตรลดา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา โครงการพัฒนาที่ดินที่หุบกระพง ที่ดอนขุนห้วย จังหวัดเพชรบุรี ที่หนองพลับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โครงการพัฒนาที่ดินที่ทุ่งลุยลาย จังหวัดชัยภูมิ ที่อำเภอกะลุวอ จังหวัดนราธิวาส เป็นต้น สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัด มหาชน